พี่สองคิดถึงแม่เปล่าโอ้เจ้าเล็ก จุ๋ยจุ๋ยวันนี้หมอว่าเอาไข่ต้มมาให้ด้วยเลยนะเอ้ยเอ้ยคิดถึงหมาม่าเปล่า คิดถึงหมาม่าเปล่าคะเออ ฝนใกล้ตกแล้วลูก อะจุ๋ยอะจุ๋ยอะจุ๋ย อะจุ๋ยอะจุ๋ยอะจุ๋ย มาม่ามาม่าเอาไข่ต้มมาให้หนูด้วยนะคะ กินเลยไหมคะอะจุ๋ยอะจุ๋ยอะจุ๋ยสวัสดีค่ะยูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออ เออคิดถึงหมาม่าไหมปีสองเจอเล็กคิดถึงหมาม่าไหมคะเอ้ยจึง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  มามามาลูกมา มา มากินนะ รอเดี๋ยวนะคะ หนูจะกินยังคะกินเลยมีไข่ต้มด้วยลูก เออชอบกินไข่ต้มเหมือนแม่เลย ใจเย็นลูกใจเย็นนะคะใจเย็นๆค่ะเออหมาม่าต้มไข่ต้มเมื่อเช้าลูก ใจเย็นๆนะคะตัวเล็กเออพี่ช้องเออกินไปลูกกินไปลูกกินไปลูกค่อยๆกินลูก ป้าหนึ่งสวัสดีค่ะ ป้าหนึ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าหนึ่ง กินไหมลูก <laughs> เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวแม่หนูก่อนนะ วันนี้แม่มีไข่ต้มให้แม่หนูด้วยนะ พวกหนูอิ่มกันแล้วแม่ไปแล้วนะ โอเคนะ ตามนั้นพระคุ้มครองนะลูกเอ้ยจุ๋ยอย่าดื้อกับป้าหนึ่งนะคะพี่จ๋องไอ้เจอเล็กอืมน่ารักจริงๆเลยลูก หนูรู้ได้ไงว่าแม่มา กินข้าวลูก น้ำตาล น้ำตาลเห็นคนท้องเปล่า น้ำตาลเห็นคนท้องไหม กินข้าวเนี่ยแม่ตักข้าวไว้ให้เนี่ยกินข้าวเลยลูก นี่น้ำตาลเนี่ย น้ำตาลมากินข้าวลูก ตาล กินข้าวเลยลูกอากาศร้อนเนี่ยแม่ยกมาให้ละกินเลยลูกน้ำตาลกินเลย ตัวให้นะแป๊บหนึ่งนะเอออากาศร้อนลูกสดชื่นไหม สดชื่นไหมลูก <laughs> น้ำตาลแม่ไปแล้วนะลูก น้ำตาลกินให้หมดนะลูก แม่ไปแล้วนะลูกนะพระคุ้มครองนะลูกนะ กินซะลูกแม่เติมน้ำให้เต็มแล้วนะคะ กินนะลูกนะแม่ไปแล้วนะคะน้ำตาลกินแทนคนท้องทีวันนี้คนท้องเขาไม่ออกมาแม่ก็เอาข้าว วางไว้อย่างที่หนูเห็นนั่นแหละลูก นะมีกากหมูแล้วก็มีไข่ต้มแล้วมีอาหารเม็ดน้ำตาลกินแทนคนท้องไปนะลูกนะเออ แม่จะได้ไม่ต้องเอากลับเออกินไปลูกเออโอ้ยอร่อยอร่อยอุ้ยกากหมูกรุบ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 ลูก เฮ้ยน้ำตาลบอกมาม่าอร่อยจังเลย กินแทนคนท้องลูกนะไข่ต้มกับกากหมูแล้วก็อาหารเม็ดแต่มาม่าเอาน้ำให้ลูก น้ำตาลกินไปลูก กี่โมงละ จะหกโมงแล้วมาเจอหนูสองรอบนะวันนี้ คุณนาย คนสวย อร่อยไหมน้ำตาลบอกมาม่าอร่อยจังเลยอร่อยจังเลย ข้างถนนเลยอืม มาม่าอร่อยจังเลย ไปแล้วนะ แม่กระชอนใบไม้ออกให้รอบสองแล้ววันนี้เติมน้ำให้เต็มแล้วนะคะแม่ไปแล้วนะคะเด็กดีไม่ดื้อแล้วนะคะเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะอย่าโดนวางยาเบื่ออย่าโดนรถชนนะ นะให้หนูอยู่รอดปลอดภัยนะลูกเออ หนูแม่ไปแล้วนะคะคนฉวย คนฉวย แม่ไปแล้วนะคะดุดุย ดุดุย <laughs> เราอะขี้อ้อนเราอะขี้อ้อนโฉดๆเลย แม่ไปแล้วลูกเออแม่แคะขี้ตาให้พอดีเลยเออเออ เออเออแม่ไปแล้วนะลูก ขี้อ้อนเราอะขี้อ้อน เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองให้พวกหนูอยู่รอดปลอดภัยอย่าโดนวางยาเบื่ออย่าโดนรถชนนะลูกทุกตัวนะคะ อืม แม่ไปแล้วนะคะกินแล้วลูกกินแล้วลูกอ่ะกินลูกอ่ะกินกินกิน กินน้ำตาลให้เพื่อนกินด้วยลูก เนี่ยเราอ่ะชอบทำเป็นกลางอ่ะลูก ลูกอ่ะชอบทำเป็นกลาง เออกินด้วยกันลูกเออน่ารักมากแบ่งกันกินกินด้วยกันจะได้รักกันนะลูกเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะลูกเออกินลูกกินกินให้อิ่มเดี๋ยวแม่ไปแล้ว คนสวยหนูอิ่มแล้วเหรอคะ กินให้อิ่มเลยลูก ลูกกินให้อิ่มเลยค่ะ เออ กินให้อิ่มเลยลูกอ่ะกินเร็วๆกินเร็วๆเดี๋ยวแม่ไปแล้วตรงนี้อยู่ติดกับหมู่บ้านแกนพาร์ควิวนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะเข้ามาในแยกต้นขนุนเส้น ศรีราชาหนองยายบู่ ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ด้านหลังอ่าลานจอดรถเจปาร์คหมาจรเยอะมากเพื่อนๆซึ่งวันนี้แพทก็เอากระป๋องมาใส่น้ำให้น้องๆนะที่เขากำลังวิ่งมา มาลูกมาเดี๋ยวแม่เอาน้ำใส่ให้ลูก จะเอาน้ำไว้ตรงไหนได้เนี่ย แม่จะขับเข้าไปข้างในได้ไหมนะเอาไว้ใต้ต้นไม้ได้ไหมนะ มาลูกมา มาลูกมา กินไหมลูก เออ แม่ให้กินก็ต้องแบ่งกันกินนะ นะไอตัวเล็กนะ ไปกินไปลูกป่ะ เนี่ยเนี่ยแม่วางไว้ให้เนี่ย พาไปกินลูกเออเนี่ยตั้งหลายกองเห็นไหมคะ กินเลยลูกเออกินลูกกิน แม่เห็นแล้วมีกระมังน้ำแล้วนะแม่ไม่เอาน้ำให้นะ ชีวิตหมาจรที่น่าสงสาร อืม อ่ะตัวเล็กอ่ะ เอออร่อย enjoy eating enjoy eating เลยกินเลยลูกตัวเล็ก กินเลยค่ะ เออ โอ้ยไม่ทะเลาะกันลูก ของเยอะลูก กินเล่นลูกกินเล่น นะ อาหารเม็ดกินได้ลูก กินเลยลูก ตกลงว่าข้างในเขาบอกมีน้ำให้กินแล้วนะ แม่ไม่ต้องเอากระป๋องน้ำไว้ให้หนูนะ เออ มีคนเอามาให้ทุกวันแม่ก็สาธุบุญกับเขาด้วยนะลูก กินไหมลูกกินไป เอ้ยเจอเล็ก Enjoy eating เลยค่ะนี้ กินน้ำได้ลูก แม่วางน้ำไว้ให้ เออ หิวน้ำก็กินน้ำนะคะลูก เออเออกินน้ำลูก เออ enjoy eating enjoy eating กินน้ำเยอะๆลูก ข้างในเขาบอกมีน้ำให้กินแล้ว มีคนเอาอาหารมาให้ทุกวัน แม่ก็สบายใจอุ่นใจนะลูกนะ ไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็ก ระวังรถด้วยนะคะ ไม่ออกมาข้างนอกนะคะ ลูก ไม่ออกมาข้างนอกนะลูก ไปไปเข้าไปข้างในไป ข้างข้างในดีกว่าลูกไป ข้างนอกรถเยอะไปเข้าไปข้างในลูก enjoy eating เลย อย่าออกมาข้างนอกนะลูก รถเยอะลูกไปเข้าไปเข้าไป enjoy eating เลยค่ะนี้ ตัวเล็ก ระวังรถนะลูก